แม่น
มีศูนย์อีกแล้ว
015บ่บัด
ทะเบียนรถไฟพอดีจ้ะ
อันแรกมันมีเลขเนี่ย
015
มันได้ขอใหม่บ่
เดี๋ยวเอาไหม
กับเนี่ยก็914
ผีทหารจุดอันแรกเพิ่นว่าซุมนี้คือปึกแท้มันออกเป็นศูนย์มันเป็นศูนย์อยู่แล้วเนาะบ่มีตัวเลข
ขอเป็นออกเลยใช่ไหมครับทหาร
แม่น
ตามสถิติ
วันนี้มันเท่าไหร่
วันนี้วัน
10 20
20พอดี
20
69
เอ้า6 9 7
ขอต่อ
เอานี่เด้อ
20
ไปแยกเอา
ค่ะ
จับคู่เอาบ่
มักทางฟังทางใดเดี๋ยวเขียนก่อน
งวดวันที่ 1นี่ใช่ไหมครับ
เออ
วันที่ 1 กุมภา
ผู้ใดมักของเรื่องโศกไส้กะเอานุ่มโศกไส้มักของพระอาจารย์ครับ เอาพระอาจารย์ก็ แยกบ่หนีกันดอก 1505
015
14
941
14 15 19
09
เออ มักตัวใด
ตามสถิติทางเลี้ยงเราขอตองสี่แม่นบ่ค่ะ
ถ้าเลี้ยงเราขอต่อนี่ ถ้าให้เพิ่นเป๊ะเป๊ะคันให้เพิ่นตรงตามกำหนดนี่สิได้
ค่ะ
สิได้ตามเพิ่นเลย สิได้ตามเพิ่นเลยแต่ว่าเพิ่นก็สิให้อย่างเก่งสุดก็ให้ห้างวด คันได้งวดนี้แก้งวดนี้ได้งวดนี้แก้งวดนี้ก็คือให้ห้างวด
แก้ไปเรื่อยๆ
แก้ไปเรื่อยๆ
แก้ไปนำ
แม่นแต่ว่าคันได้ปึ๊บแล้วก็บ่มาแก้ก็สิบ่ได้ เจ้าก็สิซวยไปทั้งปี
โอ้
โอ้อันนี้แก้เร็วเพิ่นให้เร็วอยู่ดอกเนาะ
แม่นนั่นผู้ใดมาขอเพิ่นบ่ว่าสิเป็นเรื่องของโชคลาภก็ดี เรื่องของหน้าที่การงานก็ดีก็ส่วนมากสิได้สมปรารถนา แต่ว่าต้องมาเอง เจ้าตัวต้องมาเองฝากบ่ได้เด้
ต้องมาแก้เอง
ต้องมาแก้เอง ผู้อยู่ไกลก็ต้องโทรมาหมายถึงผู้อยู่ไกลนี่หมายถึงว่าอยู่ต่างประเทศเด้
ค่ะ
ถ้าอยู่ในประเทศนี่ต้องมาเอง
สิมาได้
แม่คือว่าสามารถสิมาได้จะต้องมาเองอย่างค่าที่ขายทางสิเพิ่นก็ส่วนมากก็ได้หลายอยู่
ค่ะ ค่ะ
จะ เลขบ่หลายตัวดอกมาขอเพิ่นงวดนี้เพิ่นก็ให้หลักหนึ่งสิมา14 15 19เท่านั้น95 94นี่หั่นตัว
ค่ะบ่หลายตัว
45ตัว
มีตัวไหนบ้างนะครับอาจารย์ครับ
ของพระอาจารย์จุด ของพระอาจารย์จุดนี่ได้91941
ครับ
ของหนุ่มโชคชัยจุดนี่ได้015
ขอผีทหาร
ขอพี่ทหาร
อีสานทหาร
แล้วก็ไปจับเอาในนั้นแหละ
จับเอาได้นี่ล่ะ พอเลขหนึ่งมันตรงกันแล้วก็ตัดออก
ให้มันเหลือตัวเดียว
มันเหลือตัวเดียว
มาวินกันในนี้เหรอครับ
แม่มันจะเป็นเลข4โตว มันจะเป็น01 01945 54นะ ตอนหนึ่งตัดออก
จับให้เลยได้ไหมครับอาจารย์ครับ
จัดให้เลย
เอาตัด
ใช่
เอาเขียนแม่
เนาะ
มี 91ด้วย
จับให้เลยดีกว่าเนาะ
9190
ครับ
อาจารย์เขียนให้นะครับ
เอา
เหมือนเข้าก่อนสามตัวนะ ถ้าอาจารย์จับนี่ได้สามตัวเลยนะ
จับให้เด้อนี่เด้อ
จับให้เลย
สว่ากันเด้อ คนเฮามันมีด้านลบด้านบวก
ต่องวดเลยนะครับ วันที่1 กุมภาพันธ์ 69
1 กุมภา
เดี๋ยวรอแป๊บเด้อพี่น้อง อาจารย์ตัดให้
เลข3ตัวเนาะ ยังอีกปัน
ตัดสองตัวครับอาจารย์
ตัด2ตัวเนาะ3ตัวเท่านี้เนาะ
ครับ
3ตัวกะโอ้2ตัวคือเป็น 1 4ยังอีกวัน
15
เอาหาแล้ว
15
15 19
19 ของ19ยังไม่มี
ยังอยู่บ้านนี่
ครบแล้ว
49อาจารย์
649อีกตัวหนึ่ง
เอาครบครบไป
ครบแล้วบ่มีดอก40
บ่มี40
ศูนย์บ่มาบ่มา
ศูนย์
บ่มีบ่ครับอาจารย์
เอา เบิดแล้วบัด
ครบไป
หลายสิบ
แปดคู่แปด
ขยายขยาย
ขยายเนาะ
เออ
มักเก่าบ่มักก็บ่เอาเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
วงกลมนะครับอาจารย์
มันวงกลม
ครับ
อ่านเด็กของตัวมันออกอีหยังหกตัวขอหกตัว
787บ่มีอีหยัง
แปดขึ้นก่อน
ยังเสียเท่าไหร่
887ทั้งเจ็ด
อยู่ในนั้นมีบ่มีอยู่อาจารย์เดี๋ยวผมเปิดมา
787 972โอ้878
878
ยังเอาผิดอยู่
878
878เห็นเลข8นี่ว่าเจ็ดอยู่
เจะคล้าของเขียนเอง
878 972
878 972ล่างอหยังก่อน
02ล่าง02
02
ที่อ่างน้ำมนต์
แม่นแต่ว่ากะอย่าลืมอันเก่าเด้อล่ะ
อ๋อ
มันสิออกย้อนหลัง
เอาขันเก้า
เก่า
มาเพิ่นมาน้ำกลนเนาะ
หามาน้ำกลจนมากสิมาน้ำกล
แต่ว่ารอบ
ผีศาลทหารเด้อพี่น้อง
วันที่ 17วังหัน รอบแรกเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะค่ะ
รอบแรกเขาทั้งหมดทั้งราง
พระอาจารย์ก็เปลี่ยนพระอาจารย์
เอาเพิ่นมามานบ่ออกเนาะเลยมาออกอีดี
บันไดแท้เพิ่นบังไว้
ย้อนข้ามโอปอแล้วว่าจงใส่ออกออกออกตัวไม่เอานะปัจจุบัน ออกอีหลี
สามตัวเลยนะคุณ
สามตัว
ทั้งสามตัวทั้งสองตัวเลย
ผีศาลทหารเด้อพี่น้อง
มื้อนั้นเฮ็ดเป็นเลขวิ่นพร้อมจับคู่เอา
ส่วนเลขอ่างน้ำมนต์นี่ก็พระอาจารย์สิขอบอกไว้คือ